ครับคุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาดูบ้านอีกรูปแบบหนึ่ง บ้านนี้จะเป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหมดนะครับ เสาจะต่อด้วย เสาปูน หน้าหกนิ้วแล้วต่อด้วยโครงสร้างเหล็กหลังคาเหล็ก แต่ว่าผนังนี่จะยึดด้วยไม้ไผ่ เป็นไม้ไผ่รวก ตามภาพที่เห็นนะครับก็จะเป็นไม้ไผ่รวกที่เราผ่าครึ่ง แล้วก็ยึด กับเหล็ก เป็นผนัง ขอบหน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับเป็นกระจก สีดำ ก็จะเป็นบ้านอีก รูปแบบหนึ่ง ที่เห็นฉีดพ่นนี้ก็คือเป็นน้ำยากันมอด เราฉีดพ่น ใส่ไม้ไผ่เพราะว่าไม้ไผ่กับมอดนี้เป็นของคู่กัน มีไผ่ที่ไหนก็มีมอดที่นั่น ไม้ไผ่จะเป็นไม้ไผ่สดที่เราตัดในช่วงปลายฤดูหนาวก่อนที่จะเข้าฤดูแล้งฤดูแล้งนะครับ ก็จะมีอัตราแป้งน้อยลงเราจะตัดแต่ไผ่แก่ๆ ตอนนี้ใช้ไผ่มหาศาลเลยทีเดียวนะครับ ในการผ่าแล้วก็วัดขนาดเพื่อที่จะ มายึดเป็นผนัง เราจะยึด ล็อกกับ โครงสร้างเหล็กทั้งหมดนะครับกับไม้ไผ่ แล้วก็ฉาบด้วยดินเป็นชั้นแรก เป็นดินเหนียวผสมกับแกลบนะครับ เราจะฉาบ ในขั้นตอนแรก เพื่อปิดผนัง เพราะว่าพื้นที่ที่เราสร้างตรงนี้อยู่จังหวัดเชียงรายอยู่ พื้นที่ที่เราสร้างอยู่ตรงนี้ก็คือมันอยู่บนบนเนินเขานะฮะ เวลาหน้าร้อนเนี่ยจะร้อนมาก วิธีเราจะลดความร้อนได้ก็คือใช้ผนังดิน ผนังดินก็คือผนังดินโปะกับ ผนังไม้ไผ่ที่ยึดกับโครงสร้างเหล็ก ถ้าเราใช้ไม้ฝาเชอร่าคงอยู่ไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าจะร้อนมาก คุณสมบัติของผนังดิน ก็จะลดความร้อน หน้าหนาวก็จะเพิ่ม เก็บความอบอุ่นได้ เราใช้กรรมวิธีแบบโบราณก็คือยุ้งฉางสมัยโบราณเนี่ย นะครับ แต่เราปรับเปลี่ยนมี กรรมวิธีใหม่เพิ่มขึ้นก็คือเป็นโครงสร้างเหล็ก ปลวกไม่สามารถที่จะ มากินโครงสร้างของเราได้ แต่ว่า ภายในนี้เราก็จะ ยึดด้วยไม้ไผ่ นะครับ ไม้ไผ่เราก็จะผ่าทีละชิ้นทีละชิ้น เพื่อที่จะยึดนะครับ นี่คือกรรมวิธีการ ฉาบด้วย ดินนะครับ ผนังที่ยึดด้วยไม้ไผ่ ฉาบด้วยดินผสมแกลบเป็นดินเหนียวผสมแกลบนะครับแล้วก็ ใส่ปูนขาวเพิ่มนิดนึงเพื่อการยึดเกาะที่ดี นี่คือการฉาบครั้งแรกนะฮะ ฉาบรอบแรกก็จะเป็นดินเหนียวผสมกับแกลบ ตรงนี้ก็จะฉาบยากนิดนึงครับเพราะว่าเป็น ด้านนอก แล้วก็ เป็นที่ชันมากค่อนข้างที่จะ เสี่ยงนิดนึงครับ แต่ก็ สำเร็จไปด้วยดีนะฮะ บ้านหลังนี้ก็จะปูพื้นด้วย แผ่นพื้นซีเมนต์นะครับ แผ่นพื้นซีเมนต์เป็นสมาร์ทบอร์ด หนาอยู่ที่ สิบ มิลนะฮะ ความหนาอยู่ที่ สิบ มิล โครงพื้นก็จะเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ โครงหลังคาก็เป็นเหล็ก โครงผนังก็จะเป็นเหล็ก แต่ยึดด้วยไม้ไผ่ ฉาบด้วยดิน ผสมแกลบเป็นดินเหนียวนะครับ เป็นดินเหนียวชนิดเดียวกับที่เราฉาบบ้านดินนั่นเอง นี่ครับหลังจากที่เราฉาบโดยรอบทั้งหมดนะฮะ ภายนอกเราฉาบด้วยดินผสมแกลบ ทั้งหมดแล้วรอบแรก เราก็จะปล่อยให้แห้งให้มันร้าว ให้มากที่สุดให้แห้งมากที่สุดนะครับ เราจะทิ้งไว้จนกว่าจะแห้งมากที่สุด การฉาบดินกับไม้ไผ่นี่เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยากหน่อยเพราะว่า ไม้ไผ่เป็น ไม้ที่เรียบนะครับเพราะฉะนั้นดินเหนียวค่อนข้างที่จะ ผสมให้เหนียวให้มากที่สุด ถ้าไม่เหนียวแล้วการยึดเกาะจะไม่อยู่เลยจะไม่ยึดเกาะกับไม้ไผ่นะครับ ก็จะทำให้เราฉาบได้ยาก ยิ่ง ดินไม่เหนียว การยึดเกาะไม้ไผ่ก็จะเป็นไปได้ยากก็จะร่วงทิ้งหมดเลยเพราะฉะนั้น ขั้นตอนการผสมดินให้เหนียว แล้วก็ให้มีส่วนผสมของแกลบให้พอเหมาะแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากสำหรับการฉาบผนัง ที่เป็นผนังไม้ไผ่นะครับ หลังจากที่เราฉาบ ชั้นแรกไปแล้วนะฮะ เราเอาดินผสมกับแกลบฉาบ ปิดผนังไม้ไผ่ไปแล้วรอบแรก หลังจากดินเกิดการร้าวเป็นร่อง และก็แห้งเยอะที่สุดแล้ว หลังจากนั้นเราก็เอาดินที่ผสมนั่นแหละครับเอาดินที่ ฉาบรอบแรกนะครับสูตรเดิมจากรอบแรก มาผสมกับซีเมนต์ เป็นซีเมนต์อะไรก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็น ซีเมนต์สำหรับสำหรับฉาบหรือซีเมนต์สำหรับเทได้หมดครับขอให้เป็นปูนซีเมนต์ แต่เราจะผสมอยู่สามส่วนก็คือ มีดินผสมแกลบหนึ่งส่วน แล้วก็ ปูนขาวอีกปูนขาวที่ร่อนแล้วนะครับร่อนให้ละเอียดแล้วอีกหนึ่งส่วน แล้วก็ซีเมนต์อีกหนึ่งส่วน ผสมอัตราส่วนเท่าๆกัน มาฉาบครับก่อนที่เราจะฉาบ เราจะยึดเกาะผนังด้วย ตาข่ายกรงไก่ครับเห็นไหมฮะตาข่ายที่เป็น เป็นตาข่ายไวนิล สำหรับล้อมคอกไก่ เราก็จะมาขึง ผูกยึดให้ตึงกับผนังที่เราฉาบรอบแรกแล้ว นะฮะหลังจากนั้น เราก็ มาฉาบรอบที่สองด้วยอัตราผสม จะมีปูนขาว มีดินเหนียวผสมแกลบแล้วก็ซีเมนต์สามส่วนผสมกันครับ นี่คือการฉาบ รอบที่สองนะฮะ ดังนั้นแล้ว ขั้นตอนรอบที่สองนี้ค่อนข้างที่จะยึดเกาะได้ดีนะครับ และก็ลดการแตกร้าว ดังนั้นแล้วผนัง การฉาบผนังแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่แตกร้าวเลย แตกร้าวอยู่ครับแต่ว่าความคงทนถาวรจะคงทนถาวรได้มากกว่า เพราะว่าเรา ยึดด้วย ตาข่ายกรงไก่ เป็นตาข่ายที่เป็นพลาสติกไวนิลนะครับเราจะยึดทั้งสี่ด้านเลย สังเกตไหมครับนี่คือผนังด้านนอก เราก็ จะยึด เอาลวดผูกให้ตึงนะฮะหลังจากนั้นเราก็ฉาบ ทั้งหมดเลย ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับมองตามได้เลยนะครับ ซึ่งการสร้างบ้านลักษณะนี้ สิ่งที่ ใช้งบประมาณมากที่สุดก็คือ เหล็กนะครับ โครงสร้างเหล็กและก็พื้นที่เป็นซีเมนต์บอร์ด ค่อนข้างที่จะใช้งบประมาณพอสมควร เพราะว่าเหล็กก็ เราใช้เหล็กที่เป็นความหนาเฉพาะนะครับ เป็นเหล็กที่มีคุณภาพพิเศษ โครงทุกอย่างก็จะเป็นเหล็ก กาวาไนท์ป้องกันการเกิดสนิม ส่วนที่เป็นเหล็กดำที่เป็น ยึดกับพื้นนะครับ ยึดกับพื้น ก็จะเป็นเหล็ก ที่เราทาสีอยู่สามรอบสีกันสนิมนะฮะ โครงหลังคาก็จะเป็นเหล็กที่เราทาสีกันสนิม สามรอบ ป้องกันการ เกิดสนิมในระยะยาว ดังนั้นแล้ว เราใช้วัสดุที่ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพ ดังนั้นก็จะใช้งบประมาณพอสมควรเกี่ยวกับโครงสร้างเหล็ก ที่เหลือวัสดุเรามีอยู่ก็คือ ไม้ไผ่กับดิน เราก็ใช้แบบฟรีๆครับ ดังนั้นแล้วครับ ในภาพที่เราเห็นนี้ก็คือ รอบที่สามเนี่ยเราจะฉาบด้วย ปูนขาวผสมกับสีฝุ่นนะครับ เพื่อเก็บรายละเอียด ในภาพที่เห็นนี้ก็คือ เราเก็บสีภายนอกของบ้าน เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมท่านใด ที่มีความสนใจอยากจะทำบ้านแนวนี้ก็ ยินดีนะครับ สามารถนำไปปรับปรุงใช้ตามความเหมาะสม ของท่านได้ หรือแนะนำติชมก็สามารถ ทักทายกันได้นะครับ และก็ขอบพระคุณมากครับ ถ้าท่านกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเรา ขอบคุณครับ